สวัสดีค่ะ ชินเจียยุยชินนี่หัวชาย 새해 복 많이 받으세요 วันนี้ก็มาพบกันในงาน One Day นะคะ seminar ออนไลน์อีกครั้งหนึ่งในวันตรุษจีนนะคะ ก็มาแบบ global global พิเศษหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพิเศษใช่ไหมคะตรุษจีนหลาย ๆ ท่านก็คงจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านกัน วันนี้เห็นไหมเสื้อผ้าก็สีแดง วันนี้มีโบสวยๆมาด้วยนะคะ ก็อยากจะเป็นวันพิเศษกับเขาบ้าง ขออวยพรให้กับทุกท่านนะคะ กงชีฟ้าฉาย ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนค่ะตรุษจีนนี้นะคะค่ะ ก็นั่งฟังที่บ้านแบบสบายๆ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามนะคะ กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้เห็นไลฟ์ของเราเยอะๆนะนะคะ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องของการเปิดโอกาสทางธุรกิจ Atomy ของเราค่ะ หลายๆท่านนะคะที่กำลังมองหาอะไรสักอย่างมาทำเป็นอาชีพเสริมก็ดี มาทำเป็นอาชีพหลักก็ดี Atomy เป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจใน timing ในยุคสมัยนี้เลยทีเดียวค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะดิฉัน Star Master สายฝนทุตาค่ะนะคะฝากเนื้อฝากตัวนะคะวันนี้นะ วันนี้ฝนจะมาใน part ของแนะนำบริษัทแล้วก็ เรื่องของแผนการตลาดนะซึ่งนะคะถ้าทุกท่านอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยท่านจะได้รับฟัง เรื่องการสินค้าอีกครั้งหนึ่งนะฟังบรรยายจากมืออาชีพของเราซึ่งบรรยายเก่งมากละเอียดมากน่ารักที่สุดนะคะอย่าลืมติดตามเราจนถึงจบรายการนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะอ่าแล้วก็กดแชร์ไปเยอะๆด้วยนะคะอ่ะทีนี้ตัวฝนเองนะคะจะเล่าเรื่องราวของฝนให้ฟังว่าทำไมฝนถึงได้มาทำธุรกิจ Atomy ใช่ไหมคะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยฝนก็คือเป็นแม่บ้านแม่บ้านคนหนึ่งนี่เองค่ะแต่ว่าดีหน่อยเรารู้ภาษาเกาหลีเคยเล่าให้ฟังนะคะว่าเคยทำอาชีพเป็นล่ามฟรีแลนซ์เป็นภาษาเกาหลีนะคะล่ามไปล่ามมาเลยล่ามสามีเกาหลีได้หนึ่งคนค่ะแน่ใช่ไหม ทีนี้พอได้สามีเป็นคนเกาหลีใช่ไหมคะฝนก็คอยติดตามสามีไปเป็นล่ามช่วยเขาในการติดต่อธุรกิจ นะแต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะเศรษฐกิจไม่ดีเริ่มแย่ลงตั้งแต่ปีสามปีย้อนหลังนะเพราะเศรษฐกิจบ้านเรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะตอนนั้นนะคะ ทีนี้ก็รายได้ของครอบครัวก็เริ่มตกลงค่ะชีวิตติดลบค่ะตอนนั้น นะคะติดลบเลยเรียกได้ว่าติดลบเลยติดแบ็คลิสต์ด้วยนะก็มีวันหนึ่งค่ะเพื่อนของสามีมาแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจ Atomy นะเขาก็บอกว่ามันเป็นธุรกิจแบบนึงนะเป็น shopping mall ออนไลน์ขายสินค้าดีราคาไม่แพงเฮ้ยมีด้วยเหรอของดีราคาไม่แพงเราก็คิดนะคะเราก็คิดนะคะแล้วเขาก็เล่าต่อว่าไม่มีค่าแรกเข้าไม่มีค่าสมัครไม่มีการบังคับให้ซื้อทุกๆเดือนไม่มีการรักษายอดอึ๊บก็เริ่มหูผึ่งขึ้นแล้วตอนนั้นนะคะเราก็เลยสอบถามเขานะคะคำถามนั้นคำถามนี้ สิ่งที่ตัดสินใจก็คือสองข้อหลักๆนะคะอ่าไอ้ขายของดีราคาไม่แพงเนี่ยเราก็ยังงงๆอยู่เพราะเรายังไม่เห็นบนโลกใบนี้ที่ขายสินค้าที่มีคุณภาพสูงๆราคาไม่ไม่ไม่แพงอะราคาแบบถูกๆอะไรเงี้ยเราไม่เคยเห็นนะคะเราก็ตัดสินใจเพราะสองคำค่ะก็คือไม่ไม่มีค่าสมัครแล้วก็ไม่มีการรักษายอดเฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าเราไปแนะนำให้เพื่อนเพื่อนก็คงรู้สึกไม่อึดอัดใจเหมือนกับเราชวนเพื่อนไปซื้อสินค้าที่เดอะมอลล์บิ๊กซียังไงอย่างนั้นเลย นะคะหรือชวนเพื่อนไปซื้อ shopping mall ออนไลน์ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีไม่มีค่าแรกเข้า นะเพราะหลังจากนั้นนะคะพอฝนตัดสินใจที่จะทำธุรกิจอะโทมี่เมื่อสามปีย้อนหลังนะตั้งแต่อะโทมี่ประเทศไทยเราเปิดนะฝนก็เลยนะเข้ามาศึกษาในระบบธุรกิจอะโทมี่นะคะจนเริ่มเรียนรู้จากคลิปวิดีโอของท่านประธานปักฮันกินนะท่านบอกว่าการที่เราจะเลือกทำธุรกิจแบบเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยที่ทุกคนกลัวนักกลัวหนาเนี่ย จะต้องรู้จักเลือกให้เป็นนะโดยตอนที่ท่านก่อตั้งบริษัทอะโทมี่ใหม่ๆแรกๆเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าก็ก่อตั้งขึ้นมาด้วยความยากลำบากเลยทีเดียวเพราะว่าท่านประธานปักฮันกินของเรานะคะคืออะโทมี่ของเรานะคะเรามีบอร์ดผู้บริหารนะคะเรามีบอร์ดผู้บริหารนะที่สุดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคืออย่างนี้ค่ะท่านประธานปักฮันกินบอกว่าข้อที่หนึ่งจะต้องเป็นบริษัทที่มี เจ้าของบริษัทอะประธานบริษัทอะต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญในธุรกิจเครือข่ายต้องรอบรู้นะข้อที่สองบริษัทเครือข่ายนะคะหรือ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ทุกคนกลัวเนี่ยจะต้องเป็นบริษัทที่ขายสินค้าทุกๆอย่างที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ขายสินค้าหลากหลาย แล้วก็ต้องมีคุณภาพด้วยต้องขายไม่แพงด้วย มันถึงจะอยู่ได้มันเกิดถึงจะเกิดการซื้อซ้ำอ่าเชื่อมโยงไปกับข้อที่สามบอกว่าจะต้องเป็นบริษัทที่มีแผนการตลาดที่ง่าย ฟังเข้าใจง่ายคนทำก็ง่ายใครๆมาทำก็สำเร็จหมด อ่าแผนธุรกิจเสถียรยั่งยืนแล้วก็อยู่นานห้ามเปลี่ยนแผนบ่อย อ้าวเชื่อมโยงกับสินค้าที่มีคุณภาพคนซื้อซ้ำง่าย นะเอาแผนก็ดีอีกโอ้สุดยอดข้อที่สี่คือระบบจะต้องเป็นระบบที่สามารถนำพาทุกคนที่ตัดสินใจมาทำธุรกิจสำเร็จด้วยสี่ข้อนี้นะเป็นข้อที่ท่านประธานสรรหาเมื่อสิบเอ็ดปีย้อนหลังไปนะสรรหาว่ามีบริษัทเครือข่ายแบบนี้ไหมเพราะว่าท่านประธานปังฮันกินบอกว่าตอนนั้นท่านป่วยหนักท่านจะเลือกไปทำบริษัทนั้นแต่ปรากฏว่าหาไม่เจอ ท่านก็เลยตัดสินใจมาเปิดบริษัทอะโทมี่แบบยากลำบากช่วงแรกๆชีวิตท่านก็ติดลบแถมยังป่วยอีกต่างหากเห็นไหมคะ เออโอ้โหฝนประทับใจมากเลยพอได้เรียนรู้ข้อนี้ฝนก็เริ่มมั่นใจใช่แล้วมาถูกที่ถูกเวลาแล้วฉันรวยแน่ๆตอนนั้นคิดอย่างนั้นนะคะคิดในใจอย่างนั้นนะจนปัจจุบันนี้จากคนที่ไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายเลยก็ทำให้มีรายได้หกหลักแล้วนะคะนี่ฝนก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกท่านวันนี้ที่รับฟังรับชมอยู่รีบกดแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังด้วยจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีธุรกิจดีๆแบบนี้ด้วยนะบนโลกใบนี้นะคะที่มันไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันแบบ win-win น่ะแผนการตลาดแบบ win-win น่ะใช่ไหมคะอ่าแล้วอีกท่านหนึ่งค่ะที่ในระหว่างที่ไปศึกษาธุรกิจฝนก็ชอบฟังคลิปของคนเกาหลีนะอีกท่านหนึ่งนะคะเป็น Royal Master แล้วตอนนี้อยู่ใน Royal Leader Club มีรายได้มากกว่าหกล้านบาทต่อปี เขาได้พูดคำคำหนึ่งค่ะฝนประทับใจมากเขาบอกว่า คือเขาเนี่ยเป็นวิศวกรแล้วก็ทำงานบริษัทก่อสร้างบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศเกาหลีใต้ซึ่งตัวเขาเองจะต้องเดินทางไปต่างประเทศอยู่ตลอดเวลา อ่าเขาบอกว่าสปอนเซอร์ตอนนั้นมาชวนเขาประมาณ หกเจ็ด เดือนเขาไม่สนใจนะแต่เขาก็ประทับใจเพราะว่าได้ไปฟังนะไอ้สี่มาตรฐานที่ท่านประธานปักฮันคินมีไอเดียออกมาเนี่ยเครือข่ายของเขาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะท่านประธานถึงจะทำธุรกิจเครือข่ายท่านก็เอะใจตรงนี้แหละท่านก็เลยเลือกก็เลยมาบอกว่าวันนั้นที่ฝนฟังคลิปท่านบอกว่า นะการที่เราจะตัดสินใจเลือกบริษัทถ้าเราจะทำบริษัทนะคะเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยจะต้องเลือกบริษัทที่มีการเติบโตที่ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน ซึ่งกราฟการเติบโตของธุรกิจอะโทมี่นะคะได้เติบโตอย่างต่อเนื่องไม่มีตก โอ้ก็โดนอีกนะคะก็ทำให้ฝนมั่นใจไปอีกใช่แล้วใช่แล้วชาตินี้ฉันรวยแน่ คิดอย่างนี้นะคะดีใจมากอ่านะคะทีนี้บริษัทอะโทมี่ของเรานะคะเกริ่นไปแล้วเรามีบอร์ดผู้บริหารค่ะก็คือผู้ก่อตั้งบริษัทอะโทมี่คือท่านประธานปักฮันกินของเรานั่นเองนะคะอ่าและท่านที่สองนะคะก็คือท่านประธานคิมแทยอนอ่าท่านที่สามก็คือประธานฝ่าย Global Business ก็คือท่านเชคุนกนนั่นเองนะคะสามท่านนี้เป็นท่านที่มากด้วยความสามารถนะเลยทำให้อะโทมี่ของเรานะคะเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า ปัจจุบันนี้ สิบเอ็ด ปีแล้วมีผู้ประสบความสำเร็จมากมายแล้วเราก็ยังขยายนะคะสาขาไปต่างประเทศแบบไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวปัจจุบันเรามีถึง สิบเจ็ด สาขารวมเกาหลีใต้ด้วยก็ สิบแปด สาขาแล้วค่ะเห็นไหมคะเราเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะเมื่อปีล่าสุด สองพันยี่สิบ นี้เองอ่าเรามียอดขายเติบโตเกือบ หกหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว โอ้โหสุดยอดไหมคะ สุดยอดนะคะ เรามั่นใจในธุรกิจค่ะเพราะว่าเราเปิดสาขาต่างประเทศทุกทุกปีอย่างปีนี้เราก็จะไปเปิดสาขาในตุรกีเยอรมนีแล้วก็ประเทศอื่นๆอีกอ่ะโอ้ปีละ สามถึงห้า ประเทศอ่ะสุดยอดไหมคะ ฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังลังเลใจอยู่ต้องรีบตัดสินใจนะคะต้องรีบตัดสินใจอย่าเสียเวลาค่ะอย่างฝนเนี่ยพอเขาแนะนำปุ๊บก็ตัดสินใจปั๊บทำก็ทำไม่มีค่าสมัครไม่มีรักษายอดอู้ชอบชอบชอบ นะคะก็ทำไปเลยค่ะคิดเยอะนะมันเสียเวลาคิดน้อยๆแต่อยู่นานๆทำธุรกิจนานๆแล้วเราจะเห็นผลค่ะนะคะแล้วก็อะโทมี่ของเรานะคะมีรางวัล Top Brand เรามีรางวัล Top Brand ยอดส่งออกโอ้โหนะคะปีล่าสุดที่แล้วเนี่ยถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว นะคะแล้วก็ยอดส่งออกสะสมถึงหกร้อยเจ็ดสิบล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ สุดยอดไหมคะสุดยอดนะคะเพราะเรามีสินค้าที่เยี่ยมยอดนั่นเองเลยทำให้บริษัทอะโทมี่เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่องกราฟไม่มีตกพุ่งทะยานขึ้นฟ้าอย่างเดียว ท่านจะขึ้นเครื่องบินลำนี้ไปกับเราไหมคะ ฟังไปเรื่อยๆค่ะจนถึงช่วงสุดท้ายเลยนะเอาให้มั่นใจอย่าให้ใครโกหกท่านได้เลยทีเดียว อะโทมี่ของเรานะคะเรามีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้บริษัทอะโทมี่เราเติบโตอย่างก้าวกระโดดและต่อเนื่อง นั่นก็คือเรามีสินค้าค่ะ เรามีสินค้าเป็นอาวุธและเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการที่จะให้บริษัทเติบโตอย่างก้าวกระโดดในการที่จะให้นักธุรกิจทุกคนที่เข้ามาประสบความสำเร็จ นะคะไม่ได้ยากไม่ได้เลือกว่ายากดีมีจนอย่างไงต้นทุนน้อยต้นทุนมากไม่เกี่ยว เพราะเรามีเครื่องมือพร้อมที่จะช่วยผลักดันทุกคนให้ประสบความสำเร็จค่ะ เรามีหุ้นส่วนหรือ partnership ที่แข็งแกร่งค่ะ นะคะก็คือโรงงานโคม่าโคเรียเป็นโรงงานที่ใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวที่ผลิตสินค้าให้กับ counter brand ดังๆต่างๆที่ขายนะคะทั่วโลก นะแล้วเราก็ยังมีสถาบันวิจัยปรมาณูนะสถาบันเคียรี่ นะที่คอยวิจัยและพัฒนาสินค้าอยู่ตลอดเวลาฟังนะคะอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วไม่ว่าท่านจะมาทำธุรกิจของเราอีกห้าปีหรือสิบปีสินค้าของเราก็จะมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาให้ทันยุคทันสมัยนั่นเอง อ่าท่านก็จะได้ใช้สินค้านะคะที่ดี มีคุณภาพอยู่ตลอดเวลาเราใช้กลยุทธ์แมสติกค่ะคือเน้นผลิตสินค้าที่มีคุณค่ามีคุณภาพดีที่สุด ดีที่สุดนะคะใช้คำว่าดีที่สุดค่ะ เพราะว่าคำคำหนึ่งที่เราจะได้ยินบ่อยๆในธุรกิจอะโทมี่ของเราก็คือ absolute quality absolute price ค่ะ ก็คือนะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดีที่สุดในราคาที่ย่อมเยาเบากระเป๋า ใครๆก็สามารถซื้อบริโภคได้ ถ้าราคาไม่สูงแน่นอนค่ะคนก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำได้ง่าย รู้ไหมคะว่าทุกสาขาประเทศที่เราไปเปิดเนี่ยเวลาเขาซื้อสินค้าไปเนี่ยอาโทมี่เราจะมี record นะเก็บสถิติไว้ตลอดว่านะเวลาคนซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาซื้อซ้ำนะถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ สุดยอดไหมคะนี่คือการันตีค่ะในเรื่องของสินค้าที่มีคุณภาพดีเยี่ยมของอาโทมี่เรา เนี่ยนะคะฉะนั้นนะทุกเพศทุกวัยยกตัวอย่างคนที่มีรายได้สูงสูงอ่าเขาก็จะมักที่จะชอบใช้สินค้าที่มีคุณภาพดีถูกต้องไหมคะแน่ แต่ถ้าเขาใช้สินค้าที่มีคุณภาพดีแต่ราคาไม่แพงเบากระเป๋าได้เก็บเงินส่วนที่เหลือแทนที่จะไปซื้อสินค้าแพงๆเอาเก็บไว้ใช้อย่างอื่นเอาไปไว้เที่ยวเอาไปไว้ช่วยเหลือผู้คนอย่างนั้นดีไหมคะเนี่ยค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีรายได้น้อยๆล่ะคะคนที่มีรายได้น้อยๆเขาสามารถซื้อสินค้าของเราได้ไหมได้ค่ะเพราะราคาของเราไม่แพงค่ะ นะคะไม่แพงค่ะเบากระเป๋าค่ะมีอยู่วันหนึ่งนะคะฝนก็ไปแนะนำยาสีฟันกับแปรงสีฟันนะคะให้กับวินมอเตอร์ไซค์ค่ะนะคะแถวแถวซอยที่บ้าน นะฝนก็บอกเนี่ยค่ะยาสีฟันเนี้ยแปรงสีฟันเนี้ยมาจากประเทศเกาหลีใต้นะคะพี่โอ้ยาสีฟันเนี่ยมันดีมากเลยนะใช้แล้วนะโอ้โหกลิ่นปากฝนเนี่ยแต่ก่อนฝนมีกลิ่นปากแล้วฝนเป็นแผลร้อนในในช่องปากฝนใช้ยาสีฟันนี่ดีดีพี่ลองใช้ดูนะ เขาก็แบบพอเราบอกว่าเป็นสิเป็นเป็นแปรงสีฟันกับยาสีฟันที่มาจากประเทศเกาหลีเขาก็ว้าวแล้วนะโอ้จริงเหรอจริงเหรอครับเขาก็พูดอย่างนี้เขาก็ถามจริงค่ะพี่ลองใช้ดูนะอันนี้หนูให้ไปลองนะพี่นะลองใช้ดูว่ามันดีหรือเปล่านะฮะปรากฏว่าวันหลังมาฝนก็ถามพี่เขาว่าพี่ใช้ดีไหมคะยาสีฟันกับแปรงสีฟันโอ้ยดีมากเลยพี่รู้สึกตื่นมาตอนเช้าน้ำลายไม่เหนียวกลิ่นปากไม่มีแปรงสีฟันขนก็นุ่มโอ้โหเขาขอบคุณมากเลยค่ะหลังจากนั้นเขาก็กลับมาซื้อยาสีฟันกับแปรงสีฟันกับฝนอีกเห็นไหมคะขนาดคนมีรายได้น้อยๆยังซื้อได้ นะนะคะเพราะมันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพไงนะฉะนั้นเนี่ยนะคะทุกท่านที่เข้ามาทำธุรกิจอะโทมี่รับรองค่ะขอให้เราเอ่ยปากนะคะโปรโมทสินค้าอะโทมี่รับรองค่ะท่านจะเกิดผู้บริโภคอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะนะคะอะโทมี่ของเรานะคะคำกรเมื่อเดือนเมื่อปีที่แล้วเดือนธันวาคมมั้งท่านประธานปักฮันกินได้ฝากคำกรเอาไว้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสินค้ายังจาแท็กอี้เป็นภาษาเกาหลีก็คือเลือกสองจากสองนั่นเองนะปกติเนี่ยสินค้าที่มีคุณภาพสูงเนี่ยใช่ไหมคะเขาจะขายในราคาที่สูงส่วนใหญ่นะตามท้องตลาดที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนี้ย อ่าไม่มีหรอกสินค้าคุณภาพดีๆจะมาขายแบบราคาย่อมเยาไม่มี นะคะมีที่ที่ไหนคะที่อาโทมี่ใช่ไหมคะอ่านะคะทีนี้นะคะท่านก็บอกว่าอาโทมี่ของเราจะขายสินค้าที่มีคุณภาพดีด้วยแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยเอาทั้งสองอย่างเลยเจ๋งไหมคะอาโทมี่เรานี่เป็นแนวคิดที่สุดยอดเป็นวิสัยทัศน์เป็น vision ที่เยี่ยมยอดของผู้บริหาร นะคะซึ่งเราสามารถฝากอนาคตไว้ได้นั่นเอง นะแล้วอาโทมี่เรายังมีสินค้าที่ยอดขายดีเป็นที่นิยมอย่างเฮโมฮิมนะยอดขายดีเยี่ยมถึงหกปีซ้อนเลยทีเดียวว้าวนะถือว่าเป็นเสริมอาหารพระเอกของอาโทมี่เราขายนะคะสาขาต่างประเทศหลายประเทศเลยทีเดียวนะมี ใบ เอฟ ดี เอ อย.ได้รับอนุญาตทุกๆประเทศนะคะขอให้ทุกท่านรับประทานได้อย่างมั่นใจแล้วเรายังมี Absolute นะ Acel Active Coat Skin Care ของ Absolute ของเรานั่นเองเรียกง่ายๆก็ชุด Absolute ชุดนี้นะโอ้โหใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะทั้งหญิงและชายใช้แล้วผิวจะย้อนวัยดูหน้าฝนสิคะออร่าไหมคะนี่ถ้าออร่ารีบกดแชร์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 เลยค่ะให้คนอื่นเขาได้ฟังด้วยว่ามันยังมีธุรกิจอย่างนี้ดีๆให้คนอื่นเขาได้รับฟังว่าคนที่เขากำลังมองหาเอ๊ะจะทำธุรกิจอะไรดีจะทำอาชีพอะไรเสริมอะนะคะแล้วเรายังมีแปรงสีฟันด้วยนะ อ่าแปรงสีฟันของอาโทมี่อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะนะฝนไปแนะนำวินมอเตอร์ไซค์ปากซอยที่บ้านนะเขาบอกขนนุ่มมากเลยครับพี่เขาบอกงี้เลยแล้วเขาก็กลับมาซื้อเพราะราคามันไม่แพงไง เนี่ยค่ะสุดยอดแปรงสีฟันของเรานะคะเรียกได้ว่าขายวินาทีละหนึ่งด้ามกระพริบตาครั้งหนึ่งขายได้ครั้งหนึ่งกระพริบตาครั้งหนึ่งขายได้ครั้งหนึ่งเลยทีเดียวดูสิคะว่ามันขายดีขนาดไหนนะคะอาโทมี่นะคะเรายังมีระบบ จี เอส จี เอส Global Sourcing Global Sale ค่ะคือไม่ว่าเราจะไปเปิดสาขาที่ประเทศไหนเนี่ย เรามักจะสรรหาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเยี่ยมยอดแล้วก็ในประเทศนั้นโดดเด่นนะคะมาร่วมขายใน shopping mall ออนไลน์อาโทมี่ของเราค่ะ ยกตัวอย่างนะคะอย่างไต้หวันเนี่ยเราก็เอาหน้ากากนะคะแมสเนี่ยโอ้ป้องกันไวรัสโคโรนาพอดีเลยใช่ไหมคะซึ่งหลังจากที่ฝนพูดเสร็จเนี่ยท่านจะได้รับฟังเรื่องสินค้าดีๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือ จากเม็กซิโกค่ะเป็นอะโวคาโดมาผลิตเป็นน้ำมันโอ้โหสุดยอดหอมออร์แกนิกมากๆนะคะนี่ค่ะเป็นตัวอย่างสินค้า จี เอส จี เอส ของเรานะซึ่งทุกๆประเทศเราก็พยายามสรรหานะผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมแล้วก็มีคุณภาพของประเทศนั้นๆเข้ามาร่วมขาย เป็นไงบ้างคะ เริ่มสนใจหรือยังคะธุรกิจอะโทมี่ของเราน่าสนใจไหมคะ อ่าทีนี้เราฟังเรื่องของ part บริษัทไปแล้วฟังเรื่องของความน่าเชื่อถือไปแล้วความเป็นไปได้ไปแล้วเรามาฟังเรื่องของรายได้นะคะหลายคนที่อยากจะตัดสินใจทำธุรกิจแบบนี้บางคนบอกเออเป็นขายตรงไม่อยากทำแต่บอกขอบอกไว้อย่างนะคะอะโทมี่ของเราไม่เหมือนธุรกิจเครือข่ายอื่น อย่างที่เกริ่นไปแล้วค่ะ คือคนที่ท่านก่อตั้งบริษัทเนี่ยท่านประธานปาร์คฮันคินเจ้าของบริษัทเนี่ยท่านก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อปฏิวัติธุรกิจเครือข่ายโดยเฉพาะ โดยไม่เอาธุรกิจแบบเครือข่ายแบบเดิมๆนะคะแบบที่ว่าใครมาก่อนได้ก่อนยิ่งอยู่ก่อนยิ่งได้เยอะ ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องเอาคนมาปิดยอดปิดยอดปิดยอดอย่างนี้ไม่ใช่อะโทมี่ค่ะ ขอให้ทุกท่านฟังอย่างสบายใจ แผนธุรกิจอะโทมี่ของเราเป็นแผนแบบ binary ค่ะทำง่ายๆค่ะนะคะ binary คือทำสองข้าง นะแค่เรานะคะอย่างตัวฝนเองเนี่ยฝนแนะนำฝั่งซ้ายหนึ่งคนฝั่งขวาหนึ่งคนปรากฏว่าพี่เขาใช้สินค้าดีเขาก็เลยแนะนำคนต่อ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 ไปอีกทุกวันนี้ก็เติบโตค่ะนะคะมียอดขายแบบเข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกทุกเดือนฝนมีรายได้หกหลักอะค่ะ เนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างตัวฝนเองฝนไม่เคยรู้เลยว่าฝนจะมาถึงจุดนี้ได้ฝนยังตกใจเลยนะคะก็แค่ฝนนะบอกว่าครั้งแรกนะคะฝนที่บอกว่าฝนประทับใจแผนการตลาดก็คือไม่มีค่าสมัครไม่มีการรักษายอดใช่ไหมคะเวลาที่เราไปแนะนำเพื่อนญาติพี่น้องเราเนี่ยเรารู้สึกสบายใจนะคะทุกคนสมัครเข้ามาสบายใจค่ะนะไม่มีการรักษายอดไม่จำกัดชักลึกนะเป็นธุรกิจแบบ one world one code นะยอดส่วนตัวสะสมตลอดชีวิตมีจุดสูงสุดของรายได้ แต่ละข้อเนี่ยแบบสุดยอดจริงๆเดี๋ยวฝนอธิบายย่อยๆให้ฟัง การที่เราไม่มีค่าสมัครเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าอย่างตัวฝนเองครั้งแรกเลยนะคะฝนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนสมัครเป็นสมาชิกบิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ เออของหมดเมื่อไหร่เราก็ไปซื้อของของหมดเมื่อไหร่เราก็ไปซื้อของใช่ไหมคะจะขับมอเตอร์ไซค์ไปหรือจะนั่งรถยนต์ไปก็แล้วแต่ท่านแต่ปัจจุบันนี้มันเจอปัญหารถติดถูกต้องไหมคะ โอ้แล้วยังมีโรคระบาดอีกไวรัสโคโรนาเข้ามาอีก ทำให้ผู้คนมากมายเริ่มจะเปลี่ยนการดำรงชีวิต New Normal เปลี่ยนมาอยากจะมาจิ้มจิ้มจิ้มโทรศัพท์มือถือเพื่อสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ให้มาส่งที่บ้านให้มาส่งถึงบ้านเขารู้สึกปลอดภัย แม้กระทั่งตัวฝนเองนะคะยังเปลี่ยนเลยค่ะ นะคะทุกวันนี้ฝนชอบสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มากเพราะมันสะดวกค่ะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะแยะเลยอ่ะ สุดยอดไหมคะแล้วแต่ละเดือนนะคะหมดเมื่อไหร่เราก็ค่อยไปซื้อ หมดเมื่อไหร่เราก็ค่อยไปซื้อเนี่ยค่ะฝนก็ทำอย่างเงี้ยนะตลอดระยะเวลาสามปีแต่อยู่ดีๆฝนก็เกิดรายได้หกหลักต่อเดือน เห็นไหมคะ ฝนทำได้ทุกท่านก็ทำได้ ฝนไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่าย ฝนไม่ใช่คนเก่งเวอร์วังอะไรนะคะเพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ฝนสมัครแรกๆนะคะที่ฝนตัดสินใจตอนนั้นเนี่ยนะผู้สปอนเซอร์เป็นคนเกาหลีเขาบอกว่าคุณฝนต้องเข้าไปเรียนรู้ระบบกับบริษัทนะต้องเข้าไปเรียนรู้นะเขาบอกให้เข้าไปงานสัมมนาอะไรฝนก็ไป นะคะแล้วก็เรียนรู้ นะคะนี่ค่ะแค่ทำตามระบบเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ต้องรักษายอดให้เรารู้สึกอึดอัดใจไม่จำกัดชั้นลึก ไอ้ข้อที่ไม่จำกัดชั้นลึกนี่แหละแล้ว one world one code นะเราสามารถแนะนำคนทั่วโลกนะทุกสาขา ที่เราไปเปิด Atomy นะพอมันไม่จำกัดชั้นลึกปั๊บมันก็เลยจะส่งผลให้ทุกคนนะคะทุกๆคนนะคะย้ำทุกๆคนไม่ว่าท่านจะนะคะมีต้นทุนมากหรือต้นทุนน้อยท่านก็จะสามารถไปถึงจุดสูงสุดทุกๆคนนั่นเอง นี่คือแผนการตลาดที่ยุติธรรมมั่นคงยั่งยืน นะคะที่ทุกท่านกำลังสรรหา นะคะอะโทมี่คือคำตอบค่ะ ท่านรอยัลท่านนั้นนั่นคิมบองซูนะคะฝนไปฟังบรรยายของท่านชอบมาก แนวคิดอันหนึ่งที่ฝนได้มาก็คือท่านบอกงี้ค่ะ ท่านบอกว่าทุกคนครับที่เข้ามาฟังบรรยายของผม ทุกท่านคือคนใหม่ยังไม่รู้ว่าธุรกิจอะโทมี่เป็นอย่างไร บางคนก่อนที่จะตัดสินใจทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ท่านต้องพิจารณาแผนการตลาดก่อนบริษัทแน่นอนมันมั่นคงอยู่แล้วเพราะอะโทมี่เราเติบโตนะคะ อยากก้าวกระโดดและเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกๆปีกราฟไม่มีตก แต่แผนการตลาดท่านต้องพิจารณาดูว่าแผนการตลาดถ้าท่านลงมือทำแล้วทำไปสองปีทำไปสามปีหรือห้าปีมันจะช่วยให้ท่านเกิดรายได้ passive income และยั่งยืนและมั่นคงหรือเปล่า ทุกท่านต้องมองที่ตรงนี้นะคะ ถ้าท่านได้คำตอบ แล้วก็เห็นนะคะ ปัจจัยที่มีอยู่ในอะโทมี่เรามีปัจจัยพร้อมค่ะที่จะเอื้อให้กับทุกคนทุกๆชีวิตที่ตัดสินใจเพียงแค่เลือกทำอะโทมี่ ท่านก็จะประสบความสำเร็จค่ะถ้าท่านไม่ล้มเลิก แน่นอนค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะจากแผนการตลาดที่ยั่งยืนและมั่นคง แค่เราตัดสินใจเลือกอะโทมี่ แล้วเรารู้แหละวันนี้ผมพูดแผนการตลาดให้ฟังแล้วส่วนแผนเชิงลึกก็ไปศึกษากับผู้สปอนเซอร์ของท่าน นะคะเพราะเรามีปัจจัยที่จะหนุนนำนะคะเสริมกำลังให้ท่านเดินไปถึงจุดสูงสุด ของธุรกิจ แบบ เอ็ม แอล เอ็ม Passive Income ที่ทุกคนปรารถนา นะคะด้วยแผนการตลาดที่ง่ายและยุติธรรมและยั่งยืนสามารถสร้างผู้ที่ประสบความสำเร็จ นะคะทั่วโลกทุกๆสาขาที่อะโทมี่ไปเปิดตอนนี้เรามี Imperial ถึงเจ็ดคนเลยทีเดียว นะคะซึ่งในเดือนที่จะเข้าถึงเนี้ยนะคะก็มี Imperial จะเกิดขึ้นใหม่แล้ว นะเป็นคนที่แปด เห็นไหมคะได้ยินข่าวแว่วๆมาเตรียมเตรียมติดเตรียมติดตามข่าวนะคะเตรียมติดตามข่าวตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะเลยลิ้นรัวนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะผู้ประสบความสำเร็จเจ็ดท่านที่เห็นอยู่ในรูปเนี่ย นะคะคนที่ใส่ชุดขาวที่กำลังผลักตู้เงินสามสิบล้านเนี่ยเป็นคนขับรถนะคะ คนขับรถรับจ้าง อ่าซึ่งคิดว่าเขาจบปริญญาโทปริญญาเอกไหมคะไม่ใช่ค่ะเขาเป็นคนธรรมดาธรรมดานี่เองค่ะแล้วคนล่างสุดนะคะที่เห็นเป็นฝ้าขาวๆนะคะเป็นริบบิ้นโปรยลงมาคืออิมพีเรียนคนที่เจ็ดค่ะ เป็นพ่อค้าขายแปะขายปลาค่ะตั้งแผงขายปลาค่ะในตลาดสดอ่ะ เห็นไหมคะคนธรรมดาธรรมดาก็ยังสำเร็จได้อ่ะถ้าคนที่มีความรู้คนที่มีต้นทุนก็แน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องสำเร็จได้อยู่แล้ว เห็นไหมคะ อะโทมี่เรามีปัจจัยที่จะผลักดันให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ โดยสุดท้ายเรามีปัจจัยสู่ความสำเร็จอันสุดท้ายคือระบบสู่ความสำเร็จค่ะซึ่งฝนเรียนรู้มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ทำธุรกิจอะโทมี่ตั้งแต่ตัดสินใจ เรามี Education Center ค่ะมีศูนย์การเรียนรู้ตามอำเภอตามจังหวัดตามเขตต่างๆในกรุงเทพมหานครให้ทุกท่านได้เข้าไปเรียนรู้นะคะทุกวันนี้เรามีทั้งแบบออฟไลน์และก็ออนไลน์นะคะแต่ในช่วงเดือนกุมภานี้เราก็ยังทำออนไลน์อยู่นะแต่มีเบอร์โทรศัพท์มีไลน์มี Facebook มีไลฟ์สดโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยที่เราจะศึกษาธุรกิจนะคะและอันที่สองคือมี One Day Seminar อย่างวันนี้ที่เรามาเจอกันนะคะก็เป็นระบบ One Day Seminar แบบออนไลน์ซึ่งเราก็จะมีแบบออฟไลน์ด้วยนะคะเราจะเหมาะสำหรับคนที่มาศึกษาธุรกิจใหม่ๆมาฟังดูซิบริษัทมั่นคงไหมแผนการตลาดดีไหมสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยสำเร็จได้ไหมก็มาฟังในงาน One Day Seminar นะคะส่วนที่อยากจะสำเร็จแบบเข้มข้นขึ้นมาต้องมาเรียนนะคะก็ต้องเข้างาน Success Academy ซึ่งเราจัดเดือนละหนึ่งครั้ง นะคะในเดือนนี้เราจะจัดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ แบบออนไลน์นะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะรีบโปรโมทแล้วก็บอกเพื่อนพ้องของเราให้รอติดตาม นี่คือระบบสู่ความสำเร็จอันสุดท้ายนะคะเรามี Global Seminar ค่ะ ไม่ว่า Atomy เราจะไปเปิดสาขาไหนในประเทศไหนก็แล้วแต่ นะเราจะมีสัมมนาคล้ายๆกันค่ะทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์นะคะมีคลิปวิดีโอส่งต่อกันแบบฟรีๆค่ะไม่ต้องเสียเงินสมัยก่อนเนี่ยนะคะผมเคยได้ยินนะคะว่าสมัยก่อนคนทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะต้องเอ่อมีการซื้อซีดีใช่ไหมคะซื้อหนังสือคือทุกอย่างเป็นเงินหมดอะใช่ไหมคะคนที่ทำใหม่ๆแรกๆก็รวยกันหมดแต่คนที่เริ่มต้นทำเนี่ยก็แบบไปถึงยากมากหรือคนที่มีต้นทุนต่ำอย่างเงี้ย แต่อะโทมี่ไม่ใช่ค่ะเราสวนกระแสค่ะ นะเคยมีค่าสมัครใช่ไหมเราไม่มีเคยมีการรักษายอดใช่ไหมเราไม่มี อ่าเคยขายสินค้าราคาแพงๆใช่ไหมเราไม่ขายแพงเราขายแบบเบากระเป๋าย่อมเยาค่ะฟังแล้วสบายใจไหมคะเนี่ยค่ะธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจที่น่า ทำมากในปัจจุบันนี้ เหมาะกับยุคสมัยที่เป็น New Normal เราเป็น shopping mall ออนไลน์ค่ะนะคะเราเป็นบริษัทกระจายสินค้า เราขายสินค้าหลากหลายค่ะ ไม่ชอบเสริมอาหาร เราก็ซื้อพวกเครื่องสำอาง ไม่ชอบเครื่องสำอางก็ไปซื้อของกิน เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เป็นโอกาสให้กับทุกๆท่านได้เลือกและก็ตัดสินใจในการทำธุรกิจนะคะ สุดท้ายนี้นะคะฝนอยากฝากให้ทุกท่านนะคะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เราเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า หลายคนอาจจะรู้สึกท้อแท้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน ถึงแม้ท่านจะเดินเข้ามาสมัครในธุรกิจอะโทมี่แบบงงๆ หรือแบบตัดสินใจชัดเจนเหมือนฝน แต่ท่านอย่าออกไปจากระบบนะคะ เข้ามาเรียนรู้ตลอดเวลา เวลาคนที่แนะนำเราส่งคลิปไปให้ ฟังเถอะค่ะ ฟังแล้วที่ชีวิตท่านจะเปลี่ยนค่ะ ทำแล้วท่านชีวิตท่านจะเปลี่ยนค่ะนะคะอ่ายังไงนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอหนุนนำกำลังใจให้ทุกท่าน fighting แล้วเราจะประสบความสำเร็จด้วยกัน เรามีคลิปวิดีโอนะคะ ตอนท้ายนี้นะคะ ก่อนที่ฝนจะจบลงเนี่ย เรามีคลิปวิดีโอคำขวัญปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วคอยติดตามชมนะคะ การบรรยายจาก Sales Master ปานจิต หรือพิกกี้ของเรานั่นเอง โอ้โห บรรยายสินค้าสุดยอดมากเลย อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ขอทุกท่านเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ